สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเจ็ดบาปเหมือนเดิมนะ ก็กาชานะครับผมอัปเดตแล้วนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วยนะครับ หลังอัปเดตนะกับ Supernova นะครับผมนะอ่าก็ใช้ได้หลังอัปเดตนะครับนะเพชรสามสิบเม็ดเนาะถ้าเกิดใครยังขาดอยู่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับนะอ่าทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงอ่าตัวละครแล้วกันนะอ่าแลนสล็อตนี่ได้ตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับนะผมไม่หวังอะไรมากแล้วหลังจากตู้อ่าตู้ collab ที่ผ่านมานะครับนะอ่าเรามาดู rate ตัวละครดีกว่านะตู้นี้ก็จะมี rate up ยู อาร์ ตรงการันตีสามร้อยแล้วก็หกร้อยนะครับส่วนอ่าแลนสล็อตอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เหมือนจะเยอะขึ้นไหมผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ละนะครับก็ตัวละครที่ผมอยากได้จริงๆในตู้นี้น่าจะเป็นอ่าวาฟ้านะครับแล้วก็อ่าเกลด้าแดงนะครับก็เกลด้าก็มีสีเดียวด้วย <laughs> นะครับก็มีวาฟ้ากับเกลด้าสองตัวนะครับนะถ้าแถมหน่อยก็เป็นล็อกซี่ฟ้านะครับตัวหนึ่งแล้วก็เดียเน่ตัวหนึ่งแล้วก็คิงอีกตัวหนึ่งก็ดีนะครับนะคือถ้าไหนๆจะแบบว่าการันตีการันตีตัวหน้าตู้แล้วอ่ะผมขอผมขอเมาเบิลนะครับผมขอไอ้ตัวที่พูดไปเนี่ยอย่างละตัวก็โอเคละนะครับนะก็มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยนะครับผมผมก็น่าจะเปิดหมดเจ็ดร้อยแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือถ้ามันไม่ออกก็อ่าคลิปอ่า พี วี พี น่าจะช้าหน่อยนะครับนะก็จะพยายามเปิดให้ได้แล้วกันนะขอนะจะปีใหม่แล้วอ่ะขอดวงอยู่กับตู้นี้สักสักครั้งได้ไหมนะอ่าเราไปเริ่มกันที่ตั๋วก่อนเลยแล้วกันนะครับนะอ่าอย่างน้อยเนี่ยเปิดมาขอแบบว่า เอส เอส อาร์ สักตัวหนึ่งด้วยตั๋วได้ไหมไหนดูซิว่ายังไงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดาวตกซีเกิดดีนะซีเกิดไม่อยู่ตู้นี้โอ้โห <laughs> คือมันได้อะช่วยแบบว่าแปลงร่างแปลงร่างสามแล้วก็สะท้อนได้หน่อยได้ไหมอย่างน้อยมันจะได้แบบว่าอ่ะชื่นใจนิดนึงนะว่าอย่างน้อยมันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเก่งหน่อยอย่างเงี้ยเออไม่ใช่แบบโดนตบนี่ตัวไม่เก่งแน่นอน <laughs> เออผมลืมไปมันมีเมอร์ลินฟ้าอีกตัวที่ผมไม่มีเนาะอ่ะขอสักตัวหนึ่งอ่ะตัวตัวที่ผมไม่มีอ่ะโอ้โหแตกลุงด้วยอ่าโอ้โหแถบนั้นลุงยาวเลยอ่ะมาจูโดนะเลิกงามยามดีนะครับถือว่าได้ เอส เอส อาร์ ก็ดีนะครับดีกว่าไม่ได้เลยนะเหมือนตู้มิลิมอ่าใครไทซูไหมโอไม่ใช่นะครับกอกิอุสเขายังไม่มาอ่าพี่บานส่งลูกชายมาไหมล่ะพี่จะส่งลูกชายพี่มาไหมตัวนี้มามาเลยคนแรกของเราประเดิมด้วยมาทำไม ขอเป็นตัวอื่นน่ะตัวที่ไม่ตันได้ไหมล่ะเปิดมาก็เจ๊งยับเลยนะครับนะมาต่อเลยนะกับเพชรละเพชรโลแรกนะครับและในตู้มีตัวที่ผมไม่มีตั้งหลายตัวนะโอ้เงียบเงียบสงบอย่างนี้สคริปต์ได้เลยนะโอ้ นี่คือแบบว่ากะแบบว่าส่งเทียมาแบบว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะหายกันไปว่างั้น มา รอบนี้เอ้ยลอดเวนลอดเวนแปลงร่างสามโอเค ค่อยมีลุ้นหน่อย ตู้นี้ ขอตัวที่ยังไม่มีนะ คือตัวที่ยังไม่ตันไว้ค่อยว่ากัน ขอตัวที่ไม่มีก่อน วาฟ้า ขอวาฟ้าก่อน อ่าแลสล็อตค่อยว่ากันตอนการันตีนะครับ นะ เรียกว่าอยากได้วาฟ้ามากกว่า อ่ะ มา full counter เลย เตรียม full counter full counter เต็มเต็มหน้าไปดี ผมขอละนะ สักขอวาฟ้า ไม่ขออะไรมากไปกว่านั้นแล้ว นอกจากวาฟ้า นะแลนสล็อตจะออกไม่ออกนั้นอีกเรื่องหนึ่ง มา จะได้ไปตีกันลอกอ่าชั้นสองชั้นสามกับเขาบ้างนะครับนะ ติดอยู่ชั้นหนึ่งมาตั้งแต่เปิดตัวแล้วกระลอก มาแถมอีกตัวไหมแถมแบบว่าแตกลุงสักตัวหนึ่งนะ มา โอเคเกียร์มอ คนนี้ใครคนนี้คนนี้ต้องเป็นอ่าเทวีโก ขาวไหมขาวขาวอ่า <laughs> มาพร้อมลูกศิษย์เขาอาริโอนี่แล้วก็ อ่ามาเลย ตัว ผมจะเอาราชาปีศาจมาทุกตู้เป็นอะไรอะ <laughs> ตัวที่ไม่ใช้ <laughs> มาทำไมเยอะแยะ พี่มาอีกแล้วนะรอบที่แล้วพี่ก็เล่นผมมาเยอะนะราชาปีศาจอะ ตู้ตู้ทอไหมถ้าผมจำไม่ผิดอะผมได้ราชาปีศาจไปสี่ตัว พี่ ไม่ใช่ตู้เองสักหน่อยเพื่อนมารอบนี้มีหมูฮอกว่าไงโอ้ท้องฟ้าสว่างสวัยกระชากดาบไปขอดูหน่อยสะท้อนไหมสะท้อนขอสะท้อนเออทุบไปก็ skip เลย มาว่าไงรอบนี้อืมเงียบเงียบสงบอ่ะยังกระชากดาบวายโยขอดูหน่อยไม่สะท้อนใช่ไหมไม่สะท้อน skip เลย <laughs> ทวีโก้สามตัว แพทหน้าขอทวีโก้ แอล อาร์ เลยนะมาว่าไงรอบนี้มีหมูฮอกถือดาบหักท้องฟ้ามืดอย่างนี้ท้องฟ้ามืดอย่างนี้ว่าไงดัสว่าไงว่าไงขอสะท้อนเออสะท้อนเต็มหน้าไปเลยดัสบอกรอบนี้มี skip แดง skip แดงดาบเหล็กไม่แปลงร่างด้วยโอ้โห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  โอเคมีออร่าอยู่วิ่งวิ่งมีออร่าวิ่งวิ่ง skip เลยแล้วกัน เท่าไหร่แล้วไม่รู้กิ่งไม้กิ่งไม้นั้นจะเป็นกิ่งไม้เทพหรือไม่ อ่ามาวัดกันเลยสะท้อนไหมเพื่อนขอสะท้อนสักเออเต็มหน้าอีกแล้ว โอ้โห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  เอ้ยมันจะเกลือตลอดทั้งปีไม่ได้นะเพื่อนเอ้ยมีหมูฮอกโอ้โหมาแล้วรอดเวทกับพริบตาด้วยโอ้โหรอบนี้มาหลายอย่าง ขอขอวาฟ้านะถ้าได้วาฟ้านี่คือเป็นท้ายละนะครับเกียร์ดงเกียร์ด้าช่างมันก่อน นะขอวาฟ้าก่อนนะ อ่ามาเลยเต็มตัวฟูลเคาต้าได้เลยแบบตึงๆอ่ะจะว่าไปพวกตัว ยู อาร์ เนี่ยผมนอกจากดัตเนี่ยผมไม่เคยแบบว่าสุ่มได้เลยนะการันตีตลอดเลยพวก ยู อาร์ อ่ามาฟูเฮ้ยเฮ้ยมันชนะมันชนะมันมีโอกาสได้ได้ของดี นะถือลอสเวย์แล้วชนะในโอกาสของดีเยอะนะครับโอ้โหตัวเดียวเองเหรอผู้สาชนะเขามาได้ทำไมได้ตัวเดียวเองอะ เอ็ดคานอยอยู่ไหนผมอยากได้พระอาทิตย์ นะผมขอละพระอาทิตย์ออกมาหน่อย ว่าไงคนนี้เขาคือ โอเค โอเค สมแล้วที่ไปเกลือตู้ ตู้นู้นมา โอ้โหโอเคนะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับเรียก <laughs> แต่เรายังไม่ได้วาฟ้าเลยนะนึงขอวาฟ้าก่อนได้ไหมล่ะ โอ้ยอยากได้วาฟ้าจัง มา โอ้โห มีหมู มีหมูดาบหักกระพริบตาไม่อุบแปลงร่างสามโอ้ต่อเนื่อง มา ค่อยชื่นใจหน่อย เราได้ตัวหน้าตู้แล้วชื่นใจแล้วหนึ่ง แปลงร่างทำไมเพื่อน ถ้าแปลงร่างแล้วนายไม่สะท้อนนะเพื่อน รู้สึกช่วงหลังๆแอนิเมชันนี่จะเพี้ยนๆเยอะนะ มา ผมกดอัดหรือยังวะ <laughs> ไม่ใช่มีปัญหานะผู้สาอัดไปตั้งเยอะแล้ว มา เออ ตุ ตัวนี้ขอเป็น <laughs> มันแปลงร่างสามทำไม ขอเป็นวาฟ้าแล้วกัน มา เออ หนึ่งตัวแบบ ตัวที่สามด้วย ใช่ไหม เออ ใช่ละ ผมว่าน่าจะใช่ตัวที่สาม มาขอวาฟ้า ขอสักวาฟ้าโน้ไม่ใช่ตัวที่สี่ โอเค อ่า โดเกต ขอวาฟ้าได้ไหม ขอเถอะนะ อยากได้มากๆเลยวาฟ้าเนี่ย ถ้าไม่ออกวาฟ้าขอเป็นตัวที่ยังไม่มีก็ได้นะ เอาราชาปีศาจไปแลกกับวาฟ้ามา นะ อ่ะ มา ออกเลยวาฟ้า มันก็ฟ้าแหละเพื่อน อ่ะ โอเคนะ ให้อภัยได้เพราะว่า อ่า ไอเซดิตผมก็ยังไม่ตันนะครับ ไม่เป็นไร ตัวไม่ตันถือว่าดีหมดนะ ถ้า ถ้าตันแล้วก็ อ่า เลิกคุยนะครับ มา ไหนดู rate อ่า สามจุดแปด นะครับ โอเค rate เท่ากันหมดเนาะ อ่า S S R แล้วก็ ยู อาร์ rate เท่ากันหมดเลยนะ มีโอกาสออกทุกตัว ขอวาฟ้านะเพื่อนนะ ขอ หรือขอตัวที่มันยังไม่ตัน ได้โปรด ออก ไม่ตันจริง อ่ะ โอเค ได้อาเธอร์มาก็ชื่นใจนิดนึง ถึงแม้ว่าจะได้ใช้ไหมไม่รู้ มา ว่าไง โอ้โห ดีแบบต่อเนื่อง แปลงร่างสามด้วย โอ้โห ดี ดีมาก ค่อยรู้สึกดีใจหน่อยที่ อ่า เกลือตู้มิลิม <laughs> นะครับ อ่ะ มา แต่ขออย่างเดียวนะ ออกมาแล้วขอแบบว่าคุณภาพคับแก้วนะครับ เออ ว่าแต่พี่ไม่ชนะเขาหน่อยเหรอ พี่ผู้สาแปลงร่างถือลอสเวนเนี่ย อ่ะ นะครับ มา ว่าแต่ผมอยากได้เอ็กคานออย่างน้อยก็อยากได้สักสองตัว เออ ฟูลเคาน์เตอร์เต็มๆหน้า ได้ไหมขอสัก ขอสักรอบหนึ่งที่ได้สองตัว อ่า ตัวที่สี่นะครับ นะ หวังว่าจะไม่ออกเซลฟ้าแล้วนะ ขอว่าฟ้า วาฟ้าเพื่อน นายสีฟ้าเหมือนกันแต่ขอเป็นวาเลนติได้ไหม เออ ฮิวโก้ จังหวะนี้นี่คือขาดแค่วาฟ้าแล้วนะ เออ อ่า แพทครบรอบของ Global นี่แจกวาฟ้าได้ไหม โอเค โอเค โกเมน โกเมน ข ไม่เป็นไรให้อภัยได้อยู่ โอเคถือว่าเราได้ตัวที่ยังไม่ได้เยอะมารอบนี้มีโอ้โอ้ต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้โหรอบนี้เขาใจดีปล่อยเลทกันขนาดนี้เลยเหรอมามันต้องชนะแล้ว มันไม่ชนะได้ยังไงอ่ะ มาเลยมา ตู้ตู้นี้ต้องบาฟ้าเท่านั้น นะครับแลนสลงแลนสล็อตอะไรไม่จำเป็นแล้ว <laughs> ณจังหวะนี้ เออ enchant ตัว full base อ่า full counter เอาวาฟ้ามาให้ได้ดัด นะถือว่าขอกัน เออ full counter มาดูสิขอสักสองตัวอย่างน้อยมีวาตัวที่สองนะครับหรือตัวแรก อ่าโอเคตัวที่สองนะวาฟ้าเถอะได้โปรดนะครับจะได้เป็นไทยกับเขาสักที อ่ะไปสัก วาฟ้าวาฟ้าวา
狙った獲物は逃さぬ。
มันก็สีฟ้าเพื่อนแค่แบบว่า <laughs> มันเฉียวไปอะเฉียวไปเฉียวมาสีฟ้า มาอ่ะเริ่มเริ่มหมดแล้วนะครับเขาให้เราไปหมดแล้ว นะว่าไงกระชากดาบวายอย่างนี้กิ่งไม้เทพส่งวาฟ้ามา skip โอเคนะครับ ไม่มีสีฟ้าเอามีตัวหนึ่งนะขอบคุณมากอย่างน้อยก็มีสีฟ้าอ่ารอบนี้มีหมู่ฮอกโอ้ถือลอดเวนอีกแล้ววันนี้จะถือแต่ลอดเวนทั้งวันนะ อ่า ขอวาฟ้าเถอะนะเอ้ยรอบนี้ชนะรอบนี้ชนะวาฟ้าแน่นอน นะครับเออ มาขอแบบว่าตึงๆอ่ะดัดขอตึงๆอ่ะส่งวาฟ้ามาสีลุ้งโอ้โหสีทอง เออ enchant ตัว full base มา full counter เคาน์เตอร์ เออเอาวาฟ้ามาให้ได้ดัดวันนี้ต้องได้วาฟ้า โอ้ตัวแรกด้วยโอ้โหอย่างนี้แจ่มเลย มาวาฟ้าวาฟ้า
これくらい朝飯前だ。
โอเคนะครับล็อกซี่ตันละโอเคขอบคุณมากที่มา มันเฉียดอีกแล้วมันเฉียดได้ยัง มันอยู่แก๊งเดียวกันแต่สีฟ้าด้วยโอ้โหโอเคโอ้ยรอบนี้รอบนี้กิ่งโอ้กิ่งไม้ มามาอาจจะเป็นกิ่งไม้ที่มหาเทพก็ได้ว่าโอ้โหไม่ไม่เทพแล้วล่ะ ขอโทษนะที่ชม มาต่อกันว่าไงว่าไงรอบนี้ skip แดงอุ้ยอุ้ยอืมต่อเนื่องไม่แปลงร่างสาม เรายังเหลือวาฟ้าเรายังเหลือวาฟ้าอยู่เอ้ยชนะด้วยสุดยอดไปเลยดัด อะไรคือแปลงร่างแล้วไม่ชนะวะ มา เออควงดาบเล่นแล้วไงซัดหน้ามันเลยซัดหน้ามันเอาวาฟ้ามาให้ได้ดัดวันนี้เราจะต้องได้วาฟ้าสักตัวละ เออคอนโดโคโซไม่ไปด้วยเออ enchant ตัว full base เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแปลงร่าง โอ้ โอ้ แปลงร่างรอบที่สองตั้งแต่มี cutscene นี่มาผมเพิ่งได้รอบสองเอง โอ้โห โอ้โหแต่แปลงร่างแล้วได้แค่ตัวเดียวเองไง แย่งจริงเลยนะเออขำรอได้เลยไทซู อันนี้มันการันตี ยู อาร์ หนึ่งตัวไหมผมจำผมไม่แน่ใจอะว่าแปลงร่างแปลงร่างแบบนั้นมันการันตี ยู อาร์ ไหม แต่ตอนนี้มันจะมีแอนิเมชันที่การันตีตัวหน้าตู้อะคือเอสคานอร่าง ultimate นะครับเอสคานอแปลงร่างเป็น ultimate อะมันจะการันตีหน้าตู้นะเท่าที่เคยเปิดเปิดเจอมามัน ทุกครั้งที่เอสคานอแปลงร่างเป็น ultimate อะมันได้หน้าตู้ตลอดนะ หรือใครได้ตัวอื่นก็บอกได้นะครับ มาแต่ว่าดัตแปลงร่างนี่มันการันตี ยู อาร์ ไหมผมไม่แน่ใจ เออขำลอยอย่างงี้มาออกเลย
皆さんの信頼は裏切りません。
มันไม่ใช่ตู้เอง
私が相手をしてやる。
ตอนตู้เองมาเองเล่นตัวไงอาเธอร์พอตู้คนอื่นเองมาแจมแล้วตู้ไม่ได้เลือกเองมาด้วยว่ารอบนี้โอ้โหท้องฟ้าเฮ้ยทำไมดาบมันแปลกๆอ่ะ ทำไมดาบมันยืดแปลกๆอ่ะเมื่อกี้ดาบมันยืดแปลกๆอ่ะ แอนิเมชันเพี้ยนๆนะเราอ่ะ อ่ะมารับได้ ขอดู อ่าโอเคดาบปกติแล้วนะครับ skip ได้เลยนะไม่ได้หรอก มาว่าไงรอบนี้เริ่มเงียบเหงานะเริ่มเงียบเหงาขอพระอาทิตย์ขอเห็นพระอาทิตย์สักหน่อยได้ไหมขอเห็นพระอาทิตย์อ่ะ ขอสักรอบหนึ่งเห็นพระอาทิตย์เอ๋ย skip ไม่มานะครับ สรุปวาฟ้าเขาจะเล่นตัวไปถึงไหนเนี่ยรอบนี้วาฟ้าได้โปรดเออเฮ้ยลอดเวนอุ้ยกระพริบตาแปลงร่าง ไม่แปลงร่างเออแต่รอบวันนี้ดาวตกกับลอดเวนเยอะเป็นพิเศษเอ้ยชนะด้วยดีมากนะ เอาวาฟ้ามาให้ได้เพื่อนเรายังมีโอกาสเลย อ่าร้อยนิดๆนะ อีกสองสามรอบอะเอาวาฟ้ามา เออคอนโดโคโซโอ้สีเหลือง ชนะมาทำไมเนี่ย อ่ะว่าไงเออฟูเคาต้า มันจะมีพีคไหมถือลอดเวนและแปลงร่างเนี่ยเคาต้า ขอสักสองตัวได้ไหมตัวที่สามโอเค ขอเถอะวันนี้วาฟ้าออกให้หน่อยได้ไหม วาฟ้าวาฟ้า <laughs> นะช่วงนี้ผมเชียร์วาฟ้าแบบสุดใจเลยขอวาฟ้าออกมา ใครไปเรียกพี่บันเข้ามา แลนสล็อตไม่น่าเรียกพ่ออีกไปเลย คือผมรู้พี่เก่งผมเข้าใจแต่พี่ช่วยอยู่เฉยๆนะรักสงบนิดนึงนะพี่บันนะวันนี้ต้องต้องได้วาฟ้าเอ้ยกระพริบตาโอ้โห มามันอาจจะดีมันอาจจะดีก็ได้ว่า skip โอ้อลิซาเบธ ขอบคุณที่ยังได้ขอบคุณครับ อ่า วาฟ้า ขอละนะขอวาฟ้า โอ้ล็อกซี่ มาวาฟ้ามันต้องออกสักรอบละเอ้ยเอ้ยพระอาทิตย์มาจริงพระอาทิตย์มาจริงเฮ้ยขอบคุณครับ ขอวาฟ้าสักตัวหนึ่งได้ไหมผมขอวาฟ้าแค่ตัวเดียวได้โปรด นะขอแค่วาฟ้าเอง นะไม่ได้ขอตัวหน้าตู้เลย โอ้วันนี้นี่คุ้มแล้วนะ โอ้ โปรยเกลือไปตั้งพันสองเออวันนี้เลยคุ้มแล้ว เออแปลงร่างเลยเพื่อนขอขอแบบว่าไม่เอากล้ามโตเอากล้ามแบบว่าพอประมาณได้โปรด เออชีนี่มาเซนครูเอซอน ดีมากอย่างน้อยได้สองตัว เปี้ยงเต็มหน้าไปดิ โอเคสองตัวนะครับตัวแรกกับตัวที่เท่าไหร่ดูไม่ทันวาฟ้า ยังไม่ถึงโอเคดีมากอาริโอนี่เรียกวาฟ้ามา วาฟ้าวาฟ้า แดงคู่เลย มันยังไม่มีก็จริงไง แต่วาฟ้าอยากได้วาฟ้า มารอบนี้ขอดีๆขอดีเคยกับพริบตาแปลงร่างด้วยโอ้โหกิ่งไม้เทพของจริงวาฟ้ามาเลยลูกลูกเอ้ยวาฟ้า ขอวาฟ้าขอวาฟ้า มา เอ้ย มันมันมีดวงแค่วันนี้แล้ววันอื่นมันไม่มีแล้วนะเอาวาฟ้าออกมาให้ได้ เออ มันได้มาหมดทุกอย่างแล้วกิ่งไม้เทพมันก็ต้องได้วาฟ้าบ้างเหรอวะ ชนะไหมเออระเบิดตรงกลางวาฟ้า
これくらい朝飯前だ。跡形もなく溶かしてやる。
โอ้โหลูนสี่ โอ้ฟีเซียสาม มาได้อีกสองรอบนะครับเอ้ยยังดีอยู่ไหมยังดีโอ้ไม่ไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีละ skip เลย เอ้ย มีมีให้เลือกวาฟ้าในตู้เลือกไหมอยากได้วาฟ้ามากๆเลยสุดท้ายของวันนี้แล้วนะเพื่อนวาฟ้าหน่อยได้ไหมขอวาฟ้าขอวาฟ้าเออกระชากดาบไว้สะท้อนสะท้อนเลยรับได้ก็ได้ เอ้ย skip ทำไมวาฟ้ามันออกยากจัง ในตู้มีวาฟ้าจริงปะเนี่ย โอ้โหนี่ออกทุกตัวแล้วนะออกทุกตัวยกเว้นตัวที่ผมอยากได้จริง เออตัวที่อยากได้แบบว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือยังไม่ออกเลยนะนอกนั้นออกหมดแล้ว นะผมก็ต้องไปหาเพชรเพิ่มอีกร้อยนิดๆนะครับนะ ก็ถือว่าวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับอ่านะเราก็อย่างน้อยก็ยังดีได้แลนสล็อตมาตัวหนึ่งนะครับอย่างน้อยจะได้ทำคลิปเนาะ อ่านะครับ แต่ก็นะครับอย่างน้อยเนี่ยแลนสล็อตมันต้อง ulti สามเนาะถึงจะอ่ายืนได้นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เริ่มก่อนนะ คือยังไงผมก็มองว่า ulti สามเนี่ยยังคุ้มกับแลนสล็อตอยู่แต่ถ้าเกิดอ่าใครได้ตัวหนึ่งแล้วเราคิดว่าจะเก็บเพชรไว้ก็โอเคเหมือนกันนะสำหรับแลนสล็อตก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าการที่ไปเกลือตู้ collabo มาพันสองก็รู้สึกคุ้มขึ้นมานะครับในตู้นี้ได้ตัวที่ไม่ได้หลายเอ่อที่ยังไม่มีหลายตัวเลยยกเว้นตัวที่เราอยากได้จริงๆนะครับ อ่าพวกที่เหลือเนี่ยผมอาจจะได้ก็ได้นะ คิดว่านะครับให้กำลังใจตัวเองนะ อ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมก็จะรีบไปปั้นตัวใหม่ให้เสร็จนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเอาผมลืมก่อนจะไปขอให้ทุกคนที่เปิดเนี่ยได้กันอย่างน้อยอันติสามขึ้นไปนะครับผมนะ อ่ายังไงก็ อ่าอวยพรให้ผมได้วาฟ้าด้วยแล้วกันนะไอ้กับอีกอ่าร้อยนิดๆที่เหลือเนี่ยนะครับนะ ยังไงก็ อ่าขอบคุณทุกคนด้วยนะครับอ่าลากันจริงๆละนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ